สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเข้าเมืองนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่บนทางด่วน เราจะเข้ากรุงเทพกันค่ะ การเดินทางของเราวันนี้เราก็อาศัยน้องสิรินะคะ GPS ของเรา GPS สุดสวย คอยนำทางเราตลอดนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะหลง วันนี้ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ สวยงามค่ะ เมฆหมอก บนท้องฟ้านะคะ น่ามองมากเลย วันนี้ไม่มีฝนนะคะ ตอนขาเข้าเมืองของเรา บ้านนอกเข้ากรุงอีกแล้วจ้า ชมวิวทิวทัศน์สวยๆ งามๆสองข้างทางนะคะ ตึกรามบ้านช่อง ก็เยอะแยะเหมือนเดิมนะคะ ตึกรามบ้านช่องเยอะแยะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เรามักจะหลงทาง <laughs> มาทีไรหลงทางทุกทีนะคะ ถ้าไม่ได้จับ GPS นี่คือไปไม่เป็นเลยนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ ดูเมฆ ดูท้องฟ้า สวยงามค่ะ